ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการของ นายประเสริฐ นันโช ตำแหน่งครูคศหนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรี โรงเรียนบ้านหินกอง อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว นายประเสริฐ นันโช เกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อายุ สี่สิบเอ็ด ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาดนตรี แขนงสากล มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยศรีสะเกษ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหินกอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านหินกอง อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง รวมอายุราชการถึงปัจจุบัน หก ปี สอง เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนรายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ รายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม รายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กิจกรรมแนะแนว ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมจิตสาธารณะ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุมดนตรี โดยมีชั่วโมงการสอน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง หัวหน้างานอาคารสถานที่ สอง หัวหน้างานกิจกรรมลูกเสือ สาม หัวหน้าโครงการโรงเรียนสีขาว สี่ หัวหน้างานโครงการโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ห้า หัวหน้างานโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน หก หัวหน้าโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ผลการปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ในด้านการมีวินัย นายประเสริฐ นันโช ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่ราชการ รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ทางการจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นายประเสริฐ นันโช มีความขยัน ประหยัด อดทนมุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยถือหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ด้วยความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำบุญตักบาตร ส่งเสริมและสนับสนุน ให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมอยู่เสมอ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง โดยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ การปลูกต้นไม้และรดน้ำต้นไม้ เก็บกวาดขยะ ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล เป็นไปด้วยความถูกต้อง ผ่านเว็บเพจโรงเรียน มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีความภาคภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุน ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ ผลงานใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริม แสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ความรู้ความสามารถ นายประเสริฐนันโช เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินมีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนาหลักสูตร นำไปใช้ ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน ตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับบริบทของชุมชน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาใช้ในการพัฒนาอย่างถูกต้อง เน้นทักษะกระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือกและออกแบบสื่อการเรียนการสอน โดยสอดคล้องถูกต้องตามหลักวิชาการ และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ นายประเสริฐนันโช มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะ ทั้งในการศึกษาในระดับปริญญาโท เข้าร่วมการประชุมอบรม สัมมนาทางวิชาการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้ ให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาและความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้นายประเสริฐนันโชได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลครูดีศรีสระแก้ว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูต้นแบบการจัดการเรียนการสอน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากท่านนายอำเภอคลองหาด เป็นครูผู้เสียสละ และอุทิศตนให้ราชการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับประเทศ รางวัลระดับเหรียญทองแดง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัล ครูผู้อุทิศเวลาในการปฏิบัติราชการโดยไม่มีวันลา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัล ครูผู้อุทิศเวลาในการปฏิบัติราชการโดยไม่มีวันลา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนายอำเภอคลองหาด ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง และเป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันระดับภาค และได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับภาค ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประถมศึกษา ชื่อผลงานตะกร้าสารพัดประโยชน์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ของใช้ภายในบ้าน จากวัสดุเหลือใช้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับทอง กิจกรรมประกวดเพลงมาร์ช ประเภทโรงเรียนประถมศึกษา โครงการหนึ่งสถานศึกษาหนึ่งวัฒนธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมประกวดขับขานประสานเสียง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และเป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมแข่งขันระดับภาค ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับภาค ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ จากกิจกรรมแข่งขันการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และเป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันระดับภาค ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาค ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินที่ให้เกียรติประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นและทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ